เราทุบก่อนเราทุบก่อน ทุบเลยทุบเลยทุบเลยเจ้าทุบ
กำลังมา
เจ้าทุบเจ้าทุบ
หมอบมุมมาหาเรานะ
โป๊ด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 ทุบเลยทุบเลย
เดมเบรกบอมเดียวนะ
เดมเบรกบอมเดียว
ใส่เสื้อฮันเตอร์
แปดดีแล้ว ทุบทุบทุบ ทุบทุบทุบนอตอีฟมานอตอีฟมาทุบทุบต่อเอ้ยเคลียร์เคลียร์มอนก่อนเคลียร์มอนก่อนอย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบเคลียร์มอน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 ก่อนเคลียร์มอนก่อนเคลียร์มอนเคลียร์มอนเคลียร์มอน เคลียร์มอนก่อนเคลียร์มอนก่อนทุบต่อทุบต่อทุบต่อ เอ้ยอยู่จุด safe นะข้างหลังอ่ะใครทำอะไรไม่ได้อยู่อยู่ไกลๆไปเลยที่เหลือเดี๋ยวมาทุบเราหัว
ระวังบอมเรียมนะระวังบอมเรียม
ขึ้นให้หน่อยลุงกาดขึ้นให้หน่อยที่ฮัลโหล ใครมีหัวแข็งเดี๋ยวมาทุบลุงกาดขึ้นให้หน่อย ระวังระวัง fake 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 โหไว้โหไว้รอรอ
งั้นหัวสโมกอยู่ทางเสา
ทุบต่อทุบต่อทุบต่อฮิวฮิวรับเรื่อยๆฮิวรับเรื่อยๆลุงกาดขึ้นอีกหน่อยเขาเขาจะรวบแล้ว
โอซีป่ะนกโอซีป่ะ
โอซีโอซีโอซีผมรอเคาน์เตอร์เกตนะ โอซีโอซีโอซีผมรอเคาน์เตอร์เกตทุบต่อทุบต่อ ระวังระวังระวังดูดูข้างหลังให้ด้วยรับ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 บอมรับบอมไม่มีอะไรไม่มีอะไรอยู่แล้วก่อนอยู่แล้วก่อนถอยถอยมาเรื่อยถอยมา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 เราอยู่จุด safe เราอย่าตายนะเว้ยอยู่จุด safe ไปใครมีหัวแข็งเดี๋ยวมาทุบต่อ ลุงกัดขึ้นลุงกัดขึ้นหน่อยลุงกัดขึ้นหน่อย เขาเป๊กเขาเป๊กลุงกัดขึ้นหน่อยลุงกัดขึ้นหน่อย รอรอรอ
จริงแล้วจริงแล้ว
ลุงกัดขึ้นหน่อยลุงกัดขึ้นหน่อย
จริงจริงจริง
ประตูในห้าสี่สามเคาน์เตอร์มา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  เราซาเวนมาซาเวนมา reset ก่อน reset ก่อนซาเวนมาซาเวนมาซาเวนมาถอยมาถอยมาถอยมาข้างนอกถอยมาข้างนอกตีแทงออกตีแทงออก reset ก่อน reset ก่อนถอยมาถอยมา reset ก่อนฮิวฮิวฮิวรับ
รีนะนก
รอรอรอซาเวนมาซาเวนมา
เขาเล่นหัวลีนะ
ซาเวนมาซาเวนมา รอรอรอ รอรอโหโหโหข้างนอกไว้ แทงแทงเดินไปล่อหน่อยแทงเดินมาแทงเดินมาข้างหลังมายืนยืนเหมือนเดิมอยู่อยู่ลึกไปเลยอยู่ลึกไปเลยรอรอรออยู่ลึกไปเลยเดินมาทุบหน่อยดิ ลุงกัดขึ้นเรื่อยๆลุงกัดขึ้นเรื่อยๆรอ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 
สเกลมานะเสา
โอเคพี่ เดินมาทุบหน่อยข้างหลังอยู่ลึกๆไปเลยเอออย่างนั้นแหละเล่นไปเล่นไปท้ายคิวข้างหน้าลุงกัดขึ้นอีกลูกนึงนะลุงกัดขึ้นแล้วค่อยเดินมาทุบอ่ะ โอเคสวยมากสวยมากรอรอรอ โหไว้โหไว้โหไว้ โหไว้โหไว้ รอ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 ชาโลแทงเสาในเสาในห้าสี่สามชาโลแทงมาตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
แทงอยู่หน้า
เสาเวนมาเสาเวนมาเสาเวนมาถอยมาถอยมาถอยถอยเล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 ยข้างหน้า เดมอนเดมอนเดมอน เอาเวนมาถอยมาถอยมาถอยมารอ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 มีของคันก่อนถอยมาเลยถอยมาเลยอย่าเสี่ยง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 ถอยมาเลยถอยมาตีข้างในออกเลยแหละ รอรอรอใครมีของกันอ่ะเดินไปทุบให้หน่อยดิผมของกันหมดแล้วอ่ะผมไม่มียาละทุบทุบให้หน่อยพี่ใครมีของกันอ่ะ รอเพื่อนเพื่อนคอยช่วยด้วย โชว์เก็บ stack ไว้โชว์หา stack ตลอด โหไว้โหไว้ช่วยเพื่อนหน่อยลุงกัดให้เพื่อนหน่อยลุงกัดข้างในหน่อยสวยสวยสวยโหไว้โหไว้ รอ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 
ไลน์ยี่สิบดีนะนะน้อง
โอเคพี่รอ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 ระวังระวังเขาจะ cap เขาจะ cap เขาจะ cap รอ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 รับรอรับ รับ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 เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ประตูในห้า สี่สามสองเคาน์เตอร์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  ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซาเวสมาซาเวสมาซาเวสมาถอยมาถอยมาอีกถอยมาอีกถอยมาอีกอยู่รับเรื่อยๆอยู่รับเรื่อยๆประตูมันจะแตกแล้วซาเวสมาอยู่รับเรื่อยๆอยู่รับเรื่อย
บอกมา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 
ไปดูความวิ่งไล่ให้หน่อยว่าเขาจะเข้าอีทปะ
เหมือนเขาเหมือนเขามาสเกลเราเลย
มาซาเวสมาซาเวส
แทงแทงมาแทงมาแทงมามาเจ๊เจ๊
โหไว้โหไว้โหไว้ ยึดยึดขาดให้หน่อยขาดให้หน่อยถ้าเรายึดได้เราได้เปรียบ
ขอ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 
ขาดให้หน่อยขาด
นี่แบบสวยเลยเฮีย
ขาดให้หน่อยขาดให้หน่อยขาดให้หน่อยจะยึดได้ละห้าวิ
ขอขอเขาพูดมาไหนมาไหนเลยเขาเรียกไหนเลยมาได้ได้ได้
รอรอรอไม่เป็นไรเรายึดทัน
บุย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  บุยเขาเล่นได้ผม support ให้
ลงมาลงเท้ามาลงเท้ามาสเปซ
มาเจ๊เขาเล่นได้นะเดี๋ยว support ให้ได้
เขาอยู่ตรงไหนอ่ะรอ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 ก่อนรอก่อนรอก่อนเอ็นเกตเท้าหน้าโชว์ในห้าสี่สามสองสองสองหน้าโชว์หน้าโชว์หน้าโชว์
แคนดี้อยู่ซ้ายแคนดี้อยู่ซ้ายแคนดี้อยู่ซ้าย
นอร์เวสนอร์เวสนอร์เวสให้หน่อยนอร์เวสให้หน่อยนอร์เวสเดมอน
เดี๋ยวมามา
มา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  นอร์เวสมานอร์เวสมานอร์เวสมาหยุดเสาให้หน่อยหยุดเสาให้หน่อยหยุดเสาให้หน่อยนอร์เวสมาก่อนเราอยู่ตรงกลางเราอยู่ตรงกลางเรากลับมา reset ก่อน
ไม่ไม่ประตูประตูประตู
รอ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 
ประตูขึ้นนะน็อตประตูขึ้นนะ
ประตูจะแตกนะระวัง
ผมไม่มี defense อ่ะรอก่อนดีรอก่อนดีเราไม่มี
ลบลบประตูเช้า
นอร์เวสมานอร์เวสมานอร์เวสมาดิ
บุกมา
เราเรากลับมาข้างในก่อนเรากลับมาข้างในก่อนใจเย็นใจเย็นรอ defense ก่อนเราคนน้อย defense เราน้อยตีดิ
บุกมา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 
รอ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 โหไว้โหไว้ โหโหก่อนโหก่อนโหก่อนโหโหไว้โหไว้
ประตูแตก
ระวังนะระวัง โหไว้ รอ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 
ไม่แทงดูหลังคน
โหไว้โหไว้แทงเดินออกมาเล่นหน่อยแทงเดินออกมาเล่นหน่อยแทงเดินออกมาเล่นหน่อย แทงเดินออกมา แทงเดินออกมา รอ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  เดินออกมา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 
มีบอมบิมนะมีบอมบิมด้วยนะ
มันแค่นี้จะเข้าหลังนะมันแค่นี้จะเข้าหลัง
มานอตอีมานอตอีมารอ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 
เข้าหลัง เอ สองนะ
โหก่อนโหก่อน
เอฟสิบสองบอมบิม
รอรอรอลงเท้ามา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 สเปซหน่อยนะสเปซหน่อยสเปซหน่อยรอรอก่อน
มันโดนข้างหลังโดนข้างหลังโดนข้างหลังมันโดนข้างหลังมันโดนข้างหลัง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
บอมบิมบอมบิม บอมบิมอยู่ซ้ายบอมบิมอยู่ซ้าย
รอรอโหโหไว้ก่อนโหไว้ก่อน ลงเท้ามาเรื่อยลงเท้ามาเรื่อยรอรอรอเดินลงเท้ามาลงเท้ามาลงเท้ามาอีกเกตเท้าในห้าสี่สามสองหนึ่งเท้าลงมาตัวเดียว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 ไปตายไปตายตายเอ้ยโอ้โห damage กู ทำเป็นอย่างนั้นอ่ะเอาใจ
ได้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 
มาดิมาเก็บเก็บของ
มันจะสู้อยู่นะ เอฟ สอง เอฟ สองไถขวา
ดู เดินเวทมาเดินเวทมาดินมา
พวกเชียร์พวกเชียร์ตรงเนี้ยเชียร์
ลงเท้ามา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 ไอ้เกตเท้าไอ้เกตเท้าไอ้เกตเท้าในห้าสี่สามไอ้เกตเท้ามาไอ้เกตเท้ามาไอ้เกตเท้ามามาเวทได้โอ้โหอย่าดึงดิ เดินน็อตไปอย่าดึงอย่าดึง เดินน็อตไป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 เดินน็อตมา เดินมาเดินมาซาเวสมาซาเวสมาดิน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 ดิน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 มา
ไข่แม่งไปเลยเฮียแม่ง
ดินมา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  ดิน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 
แทนแทนอยู่นี่
พี ดับเบิลยู พี ดับเบิลยู พี ดับเบิลยู รอรอยังไม่เปลี่ยนซาเวสมาเดินมาเลยเดินออกมาเดินมาจับให้หน่อยจับให้หน่อยสแนหน่อยสแนหน่อย ซาเวสมาซาเวสมา
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ซาเวสมาซาเวสมาไอเกตซาเวสในห้าสี่สามตัวเดียวตัวเดียวข้ามมันก่อนข้ามมันก่อน นอตอีทมานอตอีทมาสเปซออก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 นอตอีทมาสเปซออกสเปซ นอตอีทมานอตอีทมาสเปซออกสเปซออก คิว ดับเบิลยู ข้างในไว้สเปซหน่อยสเปซหน่อยทางเวสอะระวังสเปซไว้สเปซไว้สเปซสเปซไว้ถ้าถึงเวลาต้องมีคนเปิดกับคนหนึ่งอะสเปซออกสเปซออกรอรับนะมันเป็นเมกรวบโฮไว้โฮไว้ โฮไว้โฮไว้โฮไว้เดินเวสมาเดินเวสมาแทงเดินเวสมาแทงเดินเวสมาที่เหลือสเปซออกบุ้ยเดินเข้าไปเล่นหน่อยบุ้ยเดินเข้าไปเล่นเวสเลย
รับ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 
เดินเว้นมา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 รอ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 เดินเว้นมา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 เอ็นเกตรอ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 ไว้ลงซ้ำมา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 เทิร์นนอตอีมาน็อตอีมาน็อตอีมาชาโลน็อตอีในห้าสี่สามชาโลน็อตอีมาชาโลน็อตอีมาดรอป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 สวยน็อตอีมาน็อตอีมาเอาหมดเอาหมดเอาหมดน็อตอีน็อตอีน็อตอีเตาอีสเปซเลย
เขาเลยตาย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 
แยกเลยแยกเลยคาคาคายหมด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 เก็บของด้วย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 เก็บของ
เฮ้ยตรงนี้แพ้เขา
เก็บของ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 ให้หมดเก็บของให้หมด
ดิว
ไอเมกตัวนี้เก็บของนะสิบแปดเนี่ยเก็บของไล่เลยมันเก็บของเยอะอยู่
ไอเมกาขี่กวาง
ไอเมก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 เก็บของไอสิบแปด
เนี่ยเนี่ยน่ะดอทเวทอะข้างหลังข้างหลังพี่ออมโป
พี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมาไม่ได้พี่มาไม่ได้
อ้าวดูดูม็อบใหญ่ให้ด้วยนะว่ามันมาหรือเปล่ามามามาไล่ตัวนี้ก่อนได้ป่ะเดี๋ยวเราจะกลับละ
คุณคุณนัดไล่
มามาตัวนี้ก่อนตัวนั้นเก็บของ
ไม่รองเท้าแล้วรองเท้ารองเท้ามันใช้เฟสเกลมันใช้ได้ทีเดียว
คะแนนมันที่
กูหาดีกว่า
ดูดูม็อบใหญ่ไว้นะมันยังสู้กันอยู่ใช่ปะ
ไอ้นกจะเปิดก่อนแล้ว
ดูดูให้หน่อย
จะเปิดก่อนแล้วจะเปิดก่อนแล้ว
สองนาที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเป็นคนเปิดกล่องค่าค่า